ครับหลังจากมาส่วนที่เขาลดราคา100 บาทนะครับ คือราคาจากราคา1,100ลดเหลือ100 บาทวันนี้ แล้วก็มาที่จุดที่ขายราคาเต็มนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ คือเมื่อก่อนเขาจะลดตามเปอร์เซ็นต์นะก็คือประมาณ ราคาเต็มแล้วก็ลดเหลือ สูงสุดประมาณ 90% นะครับ เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง โปรโมชั่นไม่แน่ใจนะ น่าจะราคาเต็มอยู่นะ แต่ตรงนี้น่าจะลองได้นะครับ เนี่ยตรงจุดลองนะครับ ตรงนี้ เขาให้ลองเขาจะให้ลองเสียงตรงนี้นะครับ สำหรับเราซื้อของมาแล้วก็คือลองตรงนี้แล้วก็ น่าจะไม่มีส่วนลดนะ เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้เขาจะจัดโปรโมชั่นก็คือ ลดถึง 90% อ่ะเขาน่าจะย้ายไปตรงโกดังที่มันเป็น ราคา1,000 บาทนะครับ ตรงนู้นนะ เนี่ยโซนฝั่งนี้ก็จะเป็น พวกแอมค่าขยายต่างๆนะครับ พวก micro compo mini compo นะ แล้วส่วนโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดนตรี แล้วก็จะมีการ ประมูลป้าย กีตาร์ฝั่งด้านหลังนะครับ ซึ่งผมเคยนำเสนอไปหลายรอบแล้วครับนี่ฝั่งเครื่องดนตรีต่างๆนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจาก ภาคขยายก่อนแล้วกันนะ เนี่ย ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาซื้อมาแล้วเนี่ยตัวนี้ประมาณ 4,500 นะครับ 4,500 A A and D ลด 80 หรือ 90% อ๋อก็น่าจะมีลดอยู่นะครับก็เขาเขียนว่าถ้าลด 80 ถึง 90% แล้วก็คืองดลองเสียงนะครับ วันนี้ ไม่รู้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น 90% แล้วล่ะ อาจจะมาสายหน่อยนะครับคนก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ เนี่ย ตู้ลำโพง เขาไม่ค่อยติดราคานะผมก็เลยบอกราคาไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ไพโอเนียนะครับ โซนี่นะครับมันก็มีทั้งของบ้านเราแล้วก็ของบ้านเขาล่ะ โซนี่นะครับ ยามาฮ่าครับ ไพโอเนียนะครับ ทางด้านล่างก็เป็นไพโอเนียนะครับ อาจจะเป็นแนววินเทจนิดนึง เนี่ยตัวนี้ของไพโอเนียนะโอ้ของไพโอเนียมันเป็นแบบ มีเครื่อง มีตัวปรับอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเป็นชั้นของมันเลยนะเนี่ย ไพโอเนียนะครับ แล้วก็มีตู้ลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมเก็บรูปนิดนึง โอเคครับ แล้วก็เป็นโซนี่นะครับ วันนี้ใช้ไมค์ไร้สายตัวหนึ่งนะ ไม่รู้เสียงเป็นยังไงนะท่านผู้ชม บางทีผมบันทึกเสียงไม่ค่อยโอเค ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไมค์ผมมันไม่ค่อยดีครับ หลายท่านก็บอกว่าให้ปรับปรุงเรื่องไมค์หน่อย ผมก็ใช้ได้แค่นี้แหละ โทรศัพท์ก็รุ่นเก่าๆนะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ได้เป็น iPhone อะไรกับเขาหรอก ยามาฮ่านะครับ ออนเกียว นี่โอ้ตัวนี้สวย อาจจะมาสายหน่อยนะวันนี้คนไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนโอ้สวย โอ้มีของโบ๊ทด้วยนะ นี่ของโบ๊ทนี่ เดี๋ยวผมดูก่อน ลำโพงสวยเยอะนะของ JBL ก็มีนะครับ JBL สภาพถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าสวยอยู่นะ แต่เสียงยังไงไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ ของไอว่านะครับส่วนมากก็จะเป็นไอว่าแล้วก็ โซนี่นะครับ ของไพโอเนียนะครับคู่หนึ่งอันนี้คู่นี้ของไพโอเนียนะ โอ้ร้อนมากเลยท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้จะเป็น โอ้นี่สวยอ่ะ มันเขียนว่า DVD อ่ะน่าจะเป็นเครื่องเล่น นะครับแล้วก็เป็นพวกแผ่นซีดีแผ่น ตลับเทปต่างๆนะ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นทางนะครับท่านผู้ชมก็ แนะนำสถานที่แล้วกันนะครับ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากนะท่านผู้ชมอยู่ด้านในนี่ก็ถือว่าร้อนนะ ถึงจะโอโขงแต่อบอ้าวมากร้อนเขามีพัดลมระบายอะไรก็ร้อนเหมือนเดิม ผมยิ่งเป็นคนขี้ร้อนอยู่นะส่วนมากตรงนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมเดินดูฝั่งนี้ ค่อยๆดูไปแล้วกันนะ อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกวันนี้รู้สึกน้อย มาอาทิตย์ที่แล้วเยอะมากเลย อันนี้เป็น ทีโอนะครับ ไดโทนนะครับ ไพโอเนียนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นราคายังสูงนะครับยังถือว่าเป็นสินค้าที่ยังใหม่อยู่นะ สินค้าเกรดหนึ่งนะไม่ใช่สินค้าที่เขาลดราคาเป็น 1,000 บาท หรือว่าราคา100 บาทนะครับ อันนี้ซันซุยนะ ซันซุยถ่ายรูปหน่อย สภาพสวยอยู่นะ ผมถือว่าสวยอะนะ คือตะแกรงอะไรยังดูดีอยู่เลย โอ้นี่ก็เป็นลำโพงเหรอ ลำโพงอะไรอะ เคนวูดนะครับอันนี้เคนวูดคู่นี้ก็ถือว่ากิ๊กอยู่นะ ยังสวยอยู่เลย ไอโทนนะครับ ไอโอเนีย ฝั่งนู้นก็ตู้ลำโพงเหมือนกันนะครับแล้วฝั่งริมนี้ก็จะเป็นพวกประมาณ bookshelf นะ อันนี้เป็นแอมของยามาฮ่า แอมกีตาร์นะครับยามาฮ่านะตัวใหญ่เลย อันนี้ก็ของยามาฮ่าเหมือนกันนะครับ โอ้โหเก่ามากเลยยามาฮ่าเนี่ย โซนี่นะ ตัวนี้ โซนี่ยังสวยอยู่เลยนะ โอ้ไม้แข็งปักเลยนะ ยังสวยอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดไมค์ขึ้นนะผมร้อนมากเลย โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยร้อน ร้อนสุดๆนะครับขออภัยด้วยนะครับผมร้อนมาก เหงื่อไหลเข้าตา อ่ะไปเดินต่อไปนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมร้อนสุดๆเลยตอนนี้ เนี่ยลำโพงพวกนี้จะเป็น bookshelf นะครับเป็น bookshelf ทรงก็แปลกตานะ ของออนเกียวก็มีนะครับ แต่ว่าพวก ไว้ต่างๆมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วนะ ก็คือขายตามสภาพนั่นแหละ นะครับส่วนมากสินค้าญี่ปุ่นก็คือขายตามสภาพนะครับท่านผู้ชม โอ้อันนี้เป็นของอะไรเนี่ยอยู่ในตู้ไม้แบบอย่างสวยนะ เนี่ย บางคนผมบอกว่า ผมไม่ได้พูดอะไรก็คือผมไม่ค่อยมีความรู้อ่ะผมก็ไม่พูดแล้วกันผมก็ถ่ายให้ดูอ่ะ ผมก็ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดูว่ามันแหล่งมันอยู่ตรงไหน คนอยากจะมาซื้อก็มาซื้อในเครื่องดนตรีมันก็มี คนถามว่าเครื่องดนตรีมันไม่มีแต่ มันจะใช้ได้แค่ไหนนะท่านผู้ชมต้องมาลองเองนะครับ นะ ต้องมาลองเองนะครับ โอ้ขอยืนตรงพัดลมหน่อยตรงนี้เป็นกีตาร์ ฝั่งนี้เป็น เรียกอะไรตัวเล็กๆอ่ะ เนี่ย ไวโอลินเหรอ ไวโอลินหรืออะไร เครื่องดนตรีมันก็เยอะอยู่นะ แต่มันจะใช้ได้หรือเปล่าล่ะ ตอนเกียวนะ เป็นบูด เป็นวูด นี่ตัวนี้โอ้ตัวนี้สวยเว้ย ตัวนี้สวย ไดโทนนะ เนี่ยผ้ายังกิ๊บอยู่เลยเป็นผ้าเนี่ย อ๋อถอดออกได้นี่หว่า ในด้านในนะครับ ผมก็ไม่กล้าถอดของเขาเผื่อของเขาเจ๊งปิดเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นดอก เป็นของอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอเก็บภาพหน่อยมันสวย เนี่ย ดอกไม่15 นิ้วเลยเหรอ อันนี้รู้สึกจะเป็นซับหรือเปล่า โครงซับ เนี่ยเป็นของอะไรเนี่ย
วันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
100 บาทนะวันสุดท้าย
เปิดวันสุดท้ายนะ
น่าจะเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว100 บาทอ่ะ
ลำโพงคู่ละ100เครื่องเสียงชิ้นละ100 บาท วันนี้วันสุดท้ายสินค้าลองไม่ได้แล้วนะคะลูกค้าต้องเช็คให้ดีนะซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนทุกกรณี
นะเขาซื้อแล้วเขาไม่รับ100 เดียวเขาที่ขาย100อ่ะฝั่งนู้นนะเขาไม่รับประกันสินค้านะ
หูฟังไม
เราซื้อ100ก็คือเอาไปเลยไม่รับคืนนะ ได้ไม่ได้ท่านก็เป็นผู้พิจารณาเอาเองนะครับ
จะมีแค่แผ่นเสียงเป็นสลิปนะคะที่จะไม่ได้ลดราคา
นี่ อันนี้ราคายังไม่ได้เช็คนะ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ เป็นลำโพงตั้งโต๊ะลำโพง bookshelf ต่างๆ ของโตชิบ้านะครับ วิทยุเทปเนี่ย รู้สึกว่าสินค้าเขาจะเอามาค้ากันแล้วเพราะว่า น่าจะเป็นรายการที่มันเริ่มโละแล้วนะครับนะ จริงๆแล้วเขาจะจัดเป็นโซนดีกว่านี้นะ คราวที่แล้วผมมามันจะเป็นโซนนี้กว่านี้ อันนี้มารู้สึกว่ามันจะ ละเกียดละกาไปหมดแล้ว วิทยุเทปนะครับเทปคัสเซ็ตต่างๆที่ โอ้อันนี้เป็น center หรือเปล่าเนี่ย ของยามาฮ่านะครับยาว ดูดิ สวยไหม ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยมีหมดเลย นะครับก็เป็นการแนะนำสถานที่นะครับโกดังลัคกี้โฮมก็อยู่ใน เขตของตลาดสำโรงนะคือเข้ามาด้านหลังของสำโรงนะครับเริ่มต้นจากสถานีรถไฟฟ้า สำโรงนะครับท่านผู้ชม สำโรงอิมพีเรียลสำโรงนะจับจุดมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือค้นหาทาง Google นำทางนะเดี๋ยวนี้มันค้นหาง่ายท่านผู้ชมไม่ต้องถามผมหรอก คุณพิมพ์คำว่า Lucky Home นะครับ Lucky Home สำโรงนะครับโกดังญี่ปุ่นนะมันจะขึ้นพานำพาท่านผู้ชมมาถึงที่เลยดีกว่านะ ไม่ต้องถามอะไรมากมายหรอกเนี่ย ของไอว่านะครับ สภาพก็ โอเคอยู่นะ ไอว่านะครับ น่าจะลดถึง 80-90% แล้วล่ะดูจากลักษณะ ผมเดานะผมไม่ได้ถามพนักงานเขาเลย ไอว่านะครับ บางคนก็บอกว่าลำโพงญี่ปุ่นนี่มัน เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ของเขาหรือเปล่าเขาฝากมาทิ้งไหมนะ อันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่าของญี่ปุ่นของมือสองนะมันเยอะกว่าประเทศอื่นเลย ของยุโรปของอะไรมันก็มีนะแบรนด์ดังยุโรปนะมือสองนะครับ เขาคือจริงๆแล้วเห็นหลายท่านบอกว่าเขาไม่ซ่อมนะ สินค้าของเขาพังก็คือเขาขายออกเลย เขาจะไม่นิยมซ่อมนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแหล่งผลิตอยู่แล้วนะ เนี่ย สวยอยู่นะ ดูใกล้ๆมันก็สวยอยู่นะท่านผู้ชม ก็มาดูมาลองนะครับบางที่เขาก็จะมีให้ลอง ก็คือเป็นบางวันเป็นบางโอกาสที่เขาให้ลองนะครับเขาจะมีให้ลองในพวกนี้แอมกีตาร์นะครับแอมกีตาร์ต่างๆนะครับอยู่ฝั่งนี้ มันมีทั้งแอมกีตาร์ทั้งแอมขยายต่างๆของเครื่องเสียงแหละ กีตาร์ก็มีนะครับ ก็มาเลือกมาชมดูนะ ฝั่งนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ บางคนก็มาเดินดูเฉยๆก็มีนะ เนี่ยไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย ตู้เหรอ ตู้อะไรเนี่ย ผมอาจจะมาสายนิดนึงนะครับวันนี้คนหลงเหลงมากนะคนแทบไม่มีเลย หรือว่าเขากลับไปแล้วอะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับจริงแล้ว ไอ้โกดังลัคกี้โฮมมีปิดวันจันทร์นะครับนะวันจันทร์นอกนั้นก็เปิดทุกวันแหละ ปิดแค่วันจันทร์นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็น เครื่องเสียงที่ยัง ไม่ได้ลดราคานะไม่ได้ลดราคาถึง1,000นะ เป็นราคายังเต็มอยู่นะเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูชั้นของภาคขยาย ของไอว่าเอ้ยของอะไรเนี่ยไม่ใช่ไอว่าผมพูดผิด โซนี่นะ ยามาฮ่านะครับ มีตัวปักตรงนี้ด้วย ของยามาฮ่านะครับ คู่หนึ่งมันมีอยู่ แล้วก็เป็นของอะไรเนี่ย พีโอ JL 7000ไอว่าคู่หนึ่ง ก็ถามว่าสภาพมันเป็นยังไงผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ สำหรับผมนะเนี่ย ตัวนี้ลายไม้เลย อาจจะมืดหน่อยนะครับตรงนี้ อย่าง พวกนี้ก็จะเป็นแนววินเทจเลย นะครับออกวินเทจไปเลยนะครับ ก็ลงคลิปไปนะครับได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมเยอะมากนะครับบางคนก็มาดูบางคนก็บอกว่าของมันเก่ามากไปแล้วไม่คุ้มค่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็นานาจิตตังนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นการแนะนำสถานที่นะครับ สำหรับท่านใดอยากมาเดินดูอยากจะมาเสี่ยงโชคอยากมา แต่ที่แน่ๆคือคนที่เขาเป็นช่างนะ เขาก็จะมีความเหมาะสมแล้วก็เป็น สายช่างนะเขาจะได้เปรียบ เขาก็จะมาซื้อเพื่อเอาไปปรับปรุงแล้วก็ไปจำหน่ายต่อนะท่านผู้ชมนะ หรือว่าท่านผู้ชมอยากจะได้ของที่มัน ไม่ต้องมาเสี่ยงนะไม่ต้องมาคิดมาก ท่านผู้ชมก็ไปซื้อตามร้านที่เขา ขายลำโพงญี่ปุ่นมือสองที่เขาผ่านการ QC ผ่านการเช็คตรวจระบบนะครับ อันนั้นคือได้ของดีแน่นอนนะคือเขาต้อง การันตีของเขาแล้วล่ะว่าของเขาดีอ่ะ แล้วเขาก็จะขายให้เราในราคาที่มันแพงขึ้นกว่านี้นะ แต่ว่า มันก็คุ้มอ่ะมันคุ้มกับการที่เราจะมาเสี่ยงกับการ ได้ของที่เราเสี่ยงสุ่มไปอย่างนี้ โอ้นี่สวยเลย <coughs> อันนี้มันเป็นแอมหมอ ขออภัยนะครับฟิลเตอร์ไม่พอดี โคลัมเบียนะครับ เนี่ยผมว่าซื้อไปขายตามตลาดนัดกันได้นะ วิกเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็จะถ่ายให้ดูช้าๆหน่อยนะครับอาจจะทำหลายคลิปหน่อย ผมอาจจะมาวนๆอยู่แถวโกดังนี้บ่อยๆนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่ามันมีอะไรให้ค้นหาเยอะแยะเลยนะ ซึ่งบางท่านก็ยังไม่ได้ดูนะครับบางท่านได้ดูแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ วันนี้มันเป็น ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยทำไมมันโบอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าผมก็จะ มาถ่ายให้ดูเยอะๆจริงๆแล้วมันเยอะมากอันนี้ยังน้อยนะเนี่ย มันยังน้อยอยู่นะเนี่ย ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ ก็เป็นส่วนลำโพงที่ ราคายังเต็มอยู่นะครับตัวนี้นะ อาจจะราคายังสูงอยู่นะครับส่วนนี้ ถ้าอยากได้ส่วนที่เขาลดราคา 1,000 บาทไปจนถึง100 บาทก็อีกโซนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปดูฝั่งโน้น เป็นโซนที่กำลังมาแรงเลยโซนนั้นนะ คือเขาลดราคา1,000 เดียวอ่ะ1,000 เดียวเสร็จแล้วก็ลดลงมาจน ต่ำสุดเหลือ100 บาทอ่ะ100 บาทนี่ก็คือลองไม่ได้แล้วนะครับ100 บาทก็คือลองไม่ได้แล้วนะ ห้ามลองแล้ว เนี่ย ไพโอเนียนะครับ ไพโอเนีย บางตัวมันก็คลาสสิกนะมันมีความคลาสสิกอยู่ในตัว บางตัวมันก็เก่าอ่ะนี่ตัวนี้สามทางอ่ะ สามทางแต่สภาพแบบโอ้โหดูไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่สภาพใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับแนะนำสถานที่ในการมาเลือกซื้อนะครับ ท่านผู้ชมก็มาได้นะครับโกดังลัคกี้โฮมปิดวันจันทร์วันเดียวนะนอกนั้นเปิดทุกวันนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นเบอร์โทรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าที่นี่เขามีเจ้าของที่เป็นคนญี่ปุ่นนะเท่าที่ผมรู้นะครับ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะคนที่ดูแลก็คือเป็นพนักงานนะครับเขาก็จะไม่ให้เบอร์โทรของพนักงาน นะครับเขาก็จะป้องกันการสูญหายของเครื่องเสียงของเขานะครับเขาก็จะ เขาเรียกอะไร เป็นติดตามทางเพจได้นะครับนะ แต่ว่าอาจจะติดต่อกับโดยตรงตามเบอร์